สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอของเพื่อนๆนะครับ วันนี้พามาชม ISUZU KB เครื่องยนต์ดีเซล 2005 นะครับ ที่เขาเรียกกันว่าฝาสีทองนะพี่ๆ เดี๋ยวมาชมรอบคันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คันนี้เครื่องดีทะเบียนชุดโอนครบภาษี65 นะครับ ซื้อตรงจากเจ้าของ นี่วันนี้คุณตั้มไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องทำการบรรเลงคลิปด้วยตนเองเลยนะครับพี่ๆ คัสซีดีครับ ยางก็ยังใช้ได้อีกหลายวันนะครับ ปี 2019 ดอกก็ยังเรื่อยๆนะครับพี่ๆ โดยรวมรอบคันก็ประมาณนี้ครับ ท่านที่5รถไว้ใช้งานนะครับ บรรทุกหญ้าบรรทุกฟางให้วัวให้ฝ่ายหรือบรรทุก สิ่งของต่างๆ ใช้ในไร่ได้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 39,900 บาทครับพี่ๆ เครื่องดี คันนี้มีระบบแอร์แต่ต้องไปเช็คเอานะครับ มีลมออกมา ต้องไปไล่เช็คน้ำยาครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ภายในก็ยังพอได้นะพี่ๆ นี่ถือว่าโอเคอยู่เลยคันนี้ คันนี้ไม่ต้องเผาหัวนะพี่ๆ มันเป็นเครื่องยนต์ 2005 ไม่ต้องเผาหัวตัวนี้นี่ โอ้นิ่มๆเลยครับ เครื่องแห้งๆเลยครับพี่ๆคันนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถราคา 30,000 บาทพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ รถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงดับเครื่องก่อนรถอยู่บ้านโป่งราชบุรีครับ ยกหูโทร 0931244255 ครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอของเพื่อนๆนะครับ หรือพี่ๆท่านใดอยากจะขายรถเก่าก็ส่งรูปมาตีราคากันได้นะครับ รับซื้อถึงที่ รับซื้อทั่วประเทศครับ นี่ โดยรวมรอบคันก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ คลิปนี้วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม